วันนี้นะคะจะมารีวิวปากกาหมึกซึมนะคะ ที่สั่งซื้อมาจาก ช็อปปี้ นะคะ ซึ่งปุ๊กเป็นคนที่ชอบปากกาหมึกซึมแบบนี้มาก คือมันเป็นแบบไม่ได้แพงมาก เป็นเหมือนของเล่นๆนะคะ แต่ก็ใช้งานได้จริงนะ คือแบบนี้แหละ ทรงแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูรีวิวนะคะ ก็คืออันนี้ตอนที่สั่งซื้อเขาบอกเลย บอกตรงๆเลยว่าเขาลอกเลียนทรงไปจากปากกาลามี่นะคะ ปากกาลามี่เนี่ยมันจะแบบหลักพันเนาะ อันนี้ก็จะแบบซื้อมาแค่หลักสิบนะคะ ก็จะน่ารัก เดี๋ยวจะมาแกะดูทีละอันเลยนะคะ อันเนี้ยซื้อพร้อมไส้ ไส้เนี่ยมันเป็นหมึกหลอด คือเป็นหมึกสำเร็จรูป ก็คือเสียบเข้ากับปากกาก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปดูดจากขวดหมึกนะคะ ก็จะมี2ไซส์เท่าที่ปุ๊กเคยซื้อมา อันนี้จะเป็นไซส์ยาว ถ้าไซส์สั้นมันก็จะประมาณครึ่งเนี่ย ประมาณเนี้ย ครึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ใช้กับ ยี่ห้อ Faster เนาะ แต่ว่าถ้ารุ่นแบบทั่วไปก็จะเป็นทรงยาวนะคะ เดี๋ยวจะตัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูเลย ก็เริ่มจากตัดก่อน แกะยังไงไม่ได้ก็ต้องตัดเอานะ ก็โอเค แล้วเดี๋ยวจะเขียนให้ดู ตัดไม่สวยเลยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ก็อย่างนี้นะคะ เบามากเลยคุณ เบา แล้วเขา อันก็แล้วแต่รุ่น บางรุ่นก็จะแถมมาไส้หนึ่ง บางรุ่นก็จะแถมมา4ไส้นะคะ ก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าเราก็จะซื้อไส้สำรองไว้ด้วย น้ำหนักเขาจะเบามากเลยนะ เพราะว่ามันก็แค่หลัก10บาทอะ ไม่ถึง100นะคะ น้ำหนักก็จะเบา แล้วก็แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะมีลูกเล่นน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ มันก็จะมาอย่างนี้ เบาจริงๆนะคุณ แล้วก็วิธีใช้นะคะ วิธีเปลี่ยนไส้เราก็จะอย่างนี้ ก็ถอดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ อันตัวนี้ก็ตัวตกแต่งเก็บไว้ก่อน เอาสีฟ้านี่เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำให้ดู เอาสีเขียวให้ดูก่อน มันก็จะมาแบบนี้นะ เห็นไหมเป็นหัวแบบนี้นะคะ เห็นปะ โฟกัสหัวให้เห็นนะ นี่หัวนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันโฟกัสไหม นี่ หัวก็จะเป็นแบบ เขาโฆษณาว่าเปลี่ยนได้ มันจะมีหัวไว้สำหรับขายเปลี่ยนสำรองนะ อันเนี้ยเวลาซื้อ อันเนี้ยคือไม่มีไส้ เราต้องมาใส่เองใช่ไหม เพราะเขาแถมไส้มา ก็จะมาโล่งๆอย่างนี้ วิธีใส่ไส้ก็ง่ายๆ อย่างที่บอกว่าใครเคยเห็นนะคะ อันนี้มันก็จะมาอย่างนี้นะ เป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็ไส้มันจะเป็นหมึกหลอด มันจะมีแบบเม็ดโลหะเล็กๆอุดอยู่ตรงนี้นะคะ วิธีมันก็จะมีแง่งอยู่ข้างใน ง่ายๆ ก็คือใส่เสียบไปตรงๆนี้เลยนะคะ แล้วก็กดแรงๆ ให้ได้ยินเสียงดังกรึบเลยนะ กรึบไหม กรึบแล้ว กรึบแล้ว กรึบ กรึบ แน่น เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ประกอบคืน อย่างนี้ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งส่วนมากปุ๊กก็จะเขย่า เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนนะคะ ก็เขย่านิดนึง เบาเบามากๆ ถ้าใครชอบปากกาที่มีน้ำหนักหน่อยให้มันรู้สึก เหมือนได้เขียนอะไรหนักๆหน่อยปากกาหรูๆมันจะหนักๆหน่อยใช่ไหมอันนี้จะไม่ให้ความรู้สึกนั้นนี่จะให้ความรู้สึกเบา ส่วนมากถ้าไม่ออกปุ๊กก็จะจุ่มน้ำบ้างหรือใช้นิ้วถูเอานะคะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนให้หมึกมันวิ่งมา
เขียนออกไหมนะ
มาแล้วอุ๊ยตายแล้วหมึกกระจายเลยทีอย่างนี้แล้วกระจายเลยเขย่าแรงเกินโอเคไม่เป็นไรแสดงว่าหมึกมาแล้วมากระจายมาจากไหนจากหลอด แหมหมึกกระเด็นนะคะแต่ว่าเขียนดันไม่ออก อ๋อลองดูซิ มาแล้วมาแล้วนี่เห็นมาแล้วค่ะ ก็จะหัวมันจะเล็กๆหน่อยนะเวลาเขียนมันก็อาจจะไม่ค่อยลื่นมากมันก็จะแบบ สำหรับคนที่ชอบหัวเล็กๆก็อาจจะ เขียนสนุกแต่ว่าเราอะบางคนชอบหัวใหญ่รู้สึกว่าหัวใหญ่เขียนลื่นกว่า แต่ก็ไม่มีปัญหานะคะ เขียนเล่นๆเขียน โน้ตแต่ถ้าเขียนบันทึกประจำวันน่ะสีมันจะจางนะ เขียนไปแล้วมันจะจางเนี่ยถ้าปุ๊กทดสอบคือตอนแรกจะเข้มๆใช่ไหมแต่พอสักพักหนึ่งมันจะสีมันจะจางแบบเนี้ย เนี่ยมันจะจางมันจะจางอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ ถ้าจะเขียนบันทึกประจำวันซึ่งเราจะให้มันอยู่นานๆเนี่ยอยากจะให้ใช้ปากกาน้ำหมึกกันน้ำไปเลยดีกว่านะ โอเคอันนี้ก็ ดูใกล้ๆก็น่าจะเป็นประมาณ 0.5 แต่ว่าหัวดูเล็กมากน่าจะเป็นเหมือน 0.38 อะความ หมายถึงหัวของปากกาเล็กมากน่าจะเหมือน 0.38 โอเคก็สวยงาม ถ้าซื้อมาเหมือนเขียนเล่นๆเขียนเพลินๆนะคะเช่น อย่างปุ๊กซื้อมาเขียนต้นฉบับใช่ไหมก็ เรา ใช้แล้วทิ้งอยู่แล้วเนาะหมายถึงว่าต้นฉบับเราไม่ได้ถ้าไม่ได้คิดว่าจะเก็บไว้นานหรือโน้ตแค่พอสนุกอะเขียนเล่นๆสนุกๆอะ ก็เขียนได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร โอเคทำการบ้านส่งครูอะไรอย่างนี้ ก็ไม่แนะนำนะเพราะสีมันจะไม่เข้มพอเวลาผ่านไปสีมันจะจางถ้าเขียนเล่นๆเนี่ยพอได้นะคะไม่ที่ไม่ได้ไปงานไปการซีเรียสอะไรมากนะคะเพราะมันก็สวยดีแหละเนาะแล้วเขาก็จะมีลูกเล่นของเขา พกไว้ก็เป็นประดับโต๊ะเครื่องเขียนก็น่ารักดีนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกด้ามหนึ่งนะคะสำหรับด้ามนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะ